วันนี้เราจะมา ทำน้ำเขียวนะครับ โดยจะเตรียม ไว้สี่อย่างคือปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยสูตรเสมอ อาหารหมูนม ลำนะครับ ผมตวงไว้อย่างละสิบช้อนนะครับ สิบช้อนสำหรับน้ำสองร้อยลิตรนะครับใส่บ่อนี้ แล้วก็มาใส่อันนี้นะครับผสมเข้ากันครับเทเลยนะครับ สิบช้อนโต๊ะนะครับ เสร็จแล้วคนครับ คนทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงครับ คนให้มันเข้ากัน ทิ้งเสร็จแล้วเราจะเอาไปเทใส่บ่อสีดำนะครับสองร้อยลิตร ครับนี่ก็เป็นถังน้ำสองร้อยลิตรนะครับ ที่เราจะ เพาะน้ำเขียวนะครับ มีอาเมะนะครับสิบช้อนโต๊ะ เทลงไปก่อนนะครับ คนครับ หลังจากหมักไว้หนึ่งชั่วโมงก็เทลง บ่อ ใช้ตะข่ายกรอง กรองกากออก นี่ทิ้งได้เลย ผ่านก่อนแล้วก็น้ำเขียวใส่ต่อ หัวเชื้อน้ำเขียว ประมาณสามสิบลิตร เสร็จแล้วคน ทิ้งไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน ก็เอานำมาเพาะเลี้ยงไรแดงได้ แค่นี้ สูตรน้ำเขียวไรแดงบูม บูมมากๆครับ